นัดบอกเดินแล้วเดินนะ ยังยัง
สวัสดีครับวันนี้มูนจะมารีวิวเรือ อาร์ เอ็ม เอส Titanic ตรงนี้ มันแกะออกมาใหญ่มากนะด้วย หนักมากมาดูกันว่าตัวเรือเขาให้อะไรมาบ้างบ้า แกะกันเลย อุ๊ย อาเหยเขาว่าจะยัดตัวมาให้มันใหญ่มากเป็นหนักด้วย
ความยาวประมาณเท่าไหร่ครับเรือลำนี้
ใช่ แปดสิบเซนติเมตร
แปดสิบเซนติเมตรอ๋อ ให้นาช่วยไหมครับ
ผมว่า ผมดันตูดีกว่า
ช้าๆนะช่วย
ยังนะครับ ก็จะไม่อุ้ยแล้วก็แกะออกกันเอ้ยเอ้ย ดูกันว่า
ถ้าปูนดึงเอาปูนดึงฝั่งนู้น
ให้ โอเค ช่วยกันกระชาก
ไม่ต้องกระชากเบาๆดึงเบาๆโอเค ดูครับในกล่องมีอะไรมาให้มั่ง
มาดูกันว่าเขามีอะไรเห็นไหมล่ะก็เรามีรีโมทกันปืนหนึ่งอัน
อธิบาย
ใส่ฐานให้แล้วโอเค อันนี้แอบแกะมาเล่นแล้วแล้วก็ มีขาตั้งเรือ หนึ่งอัน
ไปนั่งดีๆดิไม่เท่เลย
หนึ่งอันแล้วก็มี ที่ชาร์จแบต ที่ชาร์จแบต แล้วก็อันนี้ก็เป็น แบตเตอรี่ลิโพครับ สวยงามมากครับลำนี้ เดี๋ยวมา ลองฟังเสียงกันสักหน่อยอ่ะ ใครควงอ่ะ
ใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับถ่าน
อือฮึ ก็จะมีช่องใส่
อ๋อนี่หางเสือ
เป็นระบบ servo ครับเป็น servo ล้วนเลย servo ล้วนดี
อืม
เดี๋ยวว่าลองเล่นกันครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็พับแบบนี้เราก็โอเคครับโอเค แล้วก็ขัดลงครับขัดอุ้ย ลงไป
ลงแล้วโอ้สนิทแล้ว
เสร็จแล้วก็โอเคเดี๋ยวจะลองลงน้ำให้ดูครับ
อ๋อจะรีวิวลงน้ำดูความเร็วเลยใช่ไหม
ดูความรู้กันครับ ข้างกล่องเขาบอกว่าทำอะไรก็ไม่รู้ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับคว่ำก็พายว่ายน้ำไปเก็บหรือว่าหาเรือกู้ภัยไปช่วย
เออช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะครับ
ช่วยไม่ได้ครับมันมันยังเด็กอยู่
โอเคไป
มันยังเด็กอยู่โอเค เดี๋ยวผมเอาลงเอง เดี๋ยวไปก่อน เฮ้ยอย่ากด เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปอย่ากดนะ โอ้ยมันเริ่มเลยครับ ใหญ่มากใหญ่มากเลยนี่รีโมทนะ โอเคตรงนี้ กระดาษเส้น
อ่ะนั่งลงก่อนครับค่อยๆปล่อย
อึดอ่ะ
อ่ะเปิดริม
แล้วก็เอาเปิดรีโมทครับ เปิดรีโมทติด ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปเท่มากครับเท่มากเลยครับ มันจะอ่อนๆครับทานครับ
เป็นเรือเป็นเรือชิวๆใช่ไหมครับ
นั่นนะ เลยชิวๆมาสำหรับเด็กครับผมแบบครับเองเลย ไม่มีใครช่วยครับ มันก็ไม่เคยเข้าเลยไม่เคยเข้ากอครับไม่เคยเข้าเลย ไม่เคยพาไปเก็บลำนี้ครับไม่เคยเลยเลย
ถอยหลังได้ไหมครับ
ไปได้ครับนี่ไงอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนบอกไม่เคยเข้ากองเลยครับ
ไม่เดือดไปแล้วครับถอยแล้วครับถอยได้แล้วครับถอยได้แล้วครับติดแล้ว
อ่ามีเกียร์ถอยหลัง จะชนภูเขาน้ำแข็งไหมครับ
ไปจะมา
เอาเดินหน้าครับเดินหน้า เดินหน้าออกไปกลางคลองเลยครับน้องปูน
โอ้ย